เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 39 ข้อใดเป็นประเด็นเนื้อเรื่องที่ไม่จำเป็นสำหรับการเขียนเรียงความเรื่องแมลงไทยดังไกลทั่วโลก เวลาที่น้องจะเขียนเรียงความเรื่องหนึ่งเนี่ย สิ่งที่อยากจะให้เน้นเลยก็คือ ถ้าน้องจะเขียนเรื่องอะไร น้องก็ควรจะโฟกัสแค่เรื่องนั้น เน้นแค่เรื่องนั้น อย่าไกลเกินไป อย่ากว้างเกินไป อย่าเอาเนื้อหามาทั้งหมด เนื้อหาที่ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้เน้น ข้อที่ 1 วิวัฒนาการของแมลง นี่ไงตัวอย่างของความว่ากว้างเกินไป จะเขียนแค่แมลงไทยอ่ะ ไม่ต้องเขียนวิวัฒนาการของแมลงหรอก ข้อที่ 2 แมลงที่กินได้ 20 ชนิด ก็โอเค แมลงไทย น้องก็น่าจะรู้ว่าแมลงไทยคือเขาเน้นกินเนาะ น้องก็ควรจะมีบอกว่าแมลงอะไรที่กินได้บ้าง ถูกต้อง ข้อที่ 3 การส่งออกผลิตภัณฑ์แมลง เขาบอกว่าแมลงไทยดังไปทั่วโลก ก็ต้องพูดถึงเรื่องการส่งออกไปทั่วโลก ข้อที่ 4 คุณค่าทางโภชนาการของแมลง ก็โอเค มันมาจากการกินน่ะ กินเพราะมีคุณค่า ก็โอเค ข้อที่ 5 การจัดทำมาตรฐานฟาร์มเลี้ยงแมลง การที่น้องจะทำให้แมลงไทยดังไกลทั่วโลก การเลี้ยงแมลงย่อมต้องมีมาตรฐานเนาะ ถูกต้อง แสดงว่าข้อที่กว้างเกินไป ก็คือข้อที่ 1 ไม่จำเป็นต้องมีวิวัฒนาการของแมลง สรุป ในการเขียนเรียงความเรื่องหนึ่งอะน้องดูชื่อเรื่องก่อนว่าชื่อเรื่องเนี่ยอยากจะเน้นเรื่องอะไร แล้วข้อมูลในเรียงความเนี่ยไม่ควรจะกว้างเกินขอบเขตของชื่อเรื่องนั้น
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ